เรื่องของภารกิจนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินท่านเดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่วันที่แปดนะครับไปที่ฮ่องกงนะครับเพื่อเจรจาการค้าเชิญชวนนักลงทุนฮ่องกงมาเยือนไทยมาลงทุนประเทศไทย นะครับมาร่วมมือกันกับ อี ซี ที่เมืองไทยและเสร็จภารกิจจากตรงนั้นท่านก็ไปต่อที่บรูไนดารุสลามนะครับเมื่อวานจนถึงวันนี้ นะครับก็มีได้มีการพูดคุยกับทาง บรูไนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูต นะครับท่านนายกได้กราบ ทูลเชิญสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนเสด็จเยือนไทย นะครับพร้อมกับแสดงความยินดีที่เจ้าชายอับดุลมาทีนที่จะ มีพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับในต้นปีหน้าแล้วก็ เชิญชาวบรูไนมาท่องเที่ยวประเทศไทยทั้งเชิงการแพทย์แล้วก็เรื่องของสุขภาพ แล้วก็บรูไนเนี่ยมีปัญหาเรื่องความมั่นคงทางอาหาร นะครับบรูไนเนี่ยพยายามจะปลูกข้าวพยายามจะปลูกพืชปลูกผักเนี่ยมาหลายปีแล้วแล้วคนไทยไปปลูกพืชปลูกผักป้อนชาวบรูไนนี่ก็มาโดยตลอดแต่ยังไม่เพียงพอ เนี่ยเวลาท่านนายกรัฐมนตรีไปเขายังพูดคุยเรื่องนี้อยู่ นะครับเราก็จะทำให้เขามีความมั่นคงทางอาหารนะครับได้มากขึ้นอย่างไรนี่ก็คือความสัมพันธ์ที่คุยกัน